พี่ลีนหนูยังไม่ได้เล่นชิงช้าเลยค่ะ อยู่ๆพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายเขาก็มาแย่งหนู
ทำไมนิสัยแย่แบบนี้มานี่เดี๋ยวพี่พาไปทวงคืนเอง
พี่ลีตรงนู้นไม่มีคนเลยเราไปเล่นชิงช้ากันเถอะค่ะ
เออมีสองอันพอดีเลยเกลปะ เกลหิวไหม
หิวมากเลยค่ะหนูอยากกินขนม
เอองั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อขนมให้เราแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
รอตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ เย้ได้เล่นคนเดียวสนุกสนุกอีกแล้ว สู้ๆนะ
ตัวเองเขาอยากเล่นชิงช้า
โอ้ย ยังใช้เด็กเล่นอยู่เลยเนี่ย
ไม่เอาจะเล่น เรามาสองคนแล้วก็ต้องเล่นสองคนไปตัวเองจัดการ
โอ้ยเกลียดเล่น
เล่น
ไม่ ไปละ เออ
จอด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 
ใคร พี่
โอ๊ยแกเสียงดังทำไม
คนเจ็บนะ คนเจ็บนะ
หยุดเงียบก่อน
อะไรเนี่ย
พี่ขอเล่นชิงช้าหน่อยสิ
หนูเล่นอยู่ค่ะ
เอา
เออน่าให้เพื่อนพี่เล่นหน่อยเถอะ
ไม่
ขอเล่น5 นาที
5 นาที5 นาที
ก็ได้ค่ะนับ1 ถึง 5นะ
นั่นมัน 5 วิ
มัน 5 วิ
นั่นมัน 5 วิ
มัน 5 วิ เป็นไงตัวเองเขาเก่งไหมเขาแย่งเด็กเล่นด้วย
ภูมิใจไหมเนี่ย
ภูมิใจ
พี่คะมันครบ5 นาทีแล้วนะคะนี่เกินไป10 นาทีแล้วนะเนี่ย
โอ้พี่ขอต่ออีก10 นาทีพี่กำลังสนุก
เขาไม่ให้เราเล่นเลยเราอุตส่าห์มาก่อนตั้งคนแรก
เกลลี่อยู่ไหนเนี่ย มานั่งอะไรตรงนี้ พอดีว่าร้านมันปิดอะพี่เลยไม่ได้ซื้อขนมมาให้ขอโทษด้วยนะคะเป็นไรหรือเปล่า
พี่ลีนหนูยังไม่ได้เล่นชิงช้าเลยค่ะอยู่ๆพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชายเขาก็มาแย่งหนู
พี่คนไหนสองคนนั้นหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมนิสัยแย่แบบนี้มานี่เดี๋ยวพี่พาไปทวงคืนเอง นี่พวกเธอสองคน
โอ๊ย
มาแย่งที่ของน้องฉันได้ยังไงออกมาเลยนะ
แย่งที่อะไรก็แค่มาขอเล่นเอง5 นาที
นี่เธอออกไปเดี๋ยวนี้นะเรามาก่อนอะต้องให้น้องเราเล่นก่อนสิพวกเธอถึงจะเล่นได้อะออกมาเลยนะนี่ออกมาเลยนะให้น้องเราเล่นก่อน
โอ๊ย
ใช่ใช่ออกมาเลย
เยอะตูนช่วยเราหน่อย
มันไม่ใช่แป๊บเดียวแล้วค่ะ
ให้น้องเราเล่นก่อนแล้วเธอค่อยเล่นสิอย่างอื่นก็มีไปเล่น้สิ
โอ ยอะไรโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย
โอ๊ยก็มาช่วยกันดิก็แย่งด้วยกันนะ
แย่งอะไรแกแย่งคนเดียวเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยเรามานั่งตรงนี้เฉยๆเนี่ย
นี่กล้าพูดแบบนี้เหรอ
ใช่กล้าพูด
เย้หนูได้เล่นแล้วค่ะพี่ลิน
โอเคเดี๋ยวนั่งเล่นตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะแต่ว่านังเกขอไปเล่นมาโยตรงนั้นนะคะให้พี่ผู้ชายเขาหลับไปก่อนอย่าเพิ่งตื่นนะ
เออ มีเฟซเปล่าอ่ะ
อะไร ไม่มี
มีไลน์ปะ
ไม่มี
แล้วมีใจให้เราเปล่าอ่ะ
โอ๊ยเธออย่ามาพูดอย่างนี้สิ
อย่ายุ่งกับพี่สาวหนูนะ
บ้าน่ะ
อะไรเนี่ย
แล้วพี่กับยูไปที่อื่นกันเถอะ
ปาเกลไปกันเถอะ
โอ้ยอุตส่าห์จะจีบเสียดายของ เฮ้ย
นี่คือสาเหตุที่เธอไม่กลับบ้านกับเราใช่ไหม
อะไรเนี่ย เปล่าไม่มีอะไรหรอกแค่แซวเล่นเฉยๆ
เถียง
ครับ ครับ
กลับมา
ครับโอ๊ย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 